สวัสดีจ้าพี่น้องเบิ่งหัวเสือกหัวเสือกมาแม่ <laughs> ปล่อยผมก่อน มาเก็บผักเสี้ยนพี่น้องนั่งโตดโปดอยู่นี่ ผักเสี้ยนกับอัน ผักบุ้งพี่น้องมาเก็บให้เอ้ยหมู่พี่น้องจ้า มาแม่นยังเก็บผักบุ้งกับผักเสี้ยนให้อีกแน่ว่าซั่น <laughs> อยู่นี่พี่น้อง งามโซลัวไปไปเก็บกันดังเปาะๆบัดนี้ <laughs> พี่น้อง บ่สัวคือเก่า เก็บฝากเขาเจ้า ส่งไปอัน10กว่ากิโลแล้วเด้อพี่น้อง กำลังงาม มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ ยอมรับว่า มันจะเกิดดอกค่ะ อันนี้อยู่ไกลหนทางพี่น้องแต่ว่าก็บ่แม่นอยู่ในอัน ในแบบข้างถนนพี่น้องแบบอยู่ในป่าอยู่ มันจะยอดงามๆ ผักบุ้งก็มีพี่น้องบ้านเอา เดี๋ยวเอาผักเสี้ยนก่อน นี่พี่น้องมีแต่ยอดงามๆ เบิ่งผักบุ้งก็บ่อึดพู้นน่ะ ผักบุ้งบ่ค่อยมีผู้ใดกินปานใดพี่น้อง แต่ผักเสี้ยนนี่ขายดี <laughs> คนสั่งโลดจ้ะ ฝรั่งมันว่ามึงเฮ็ดหยังของมึงเดี๋ยวข้อยเก็บผัก ได้สูตรเก่าพี่น้อง มันกินได้อยู่ติอันขี้คร้านอัน อธิบายเพิ่นฟังหลายข้อยสิเก็บไปให้กระต่ายข้อย <laughs> เอออะไรอ๋อ จบ ถ้าบางคนเพิ่นสิถามอยู่หั้นแหล้วพี่น้องต้อง search อัน กูกง Google พู้นเด้ให้เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าอยากรู้ โอ้โฮพี่น้องผักบุ้งสีอาซ่าอาเซออยู่พู้น พี่น้องน้อยๆแน่ๆกำลังเกิดแต่ว่าบางคนเพิ่นมักยอด น้อยๆเด็ดเอาแต่ปลายมันก็ได้ หนังต๊อบๆๆ พลูหมู่บ้านที่ข้อยให้ผู้เจ้าเบิ่งพี่น้องเอาบ่เบิด ข้อยก็ปล่อยให้มันอันนี้แหน่ ข้อยขี่ ปั่นจักรยานมาทางนี้ข้อยก็เลยเอาอยู่ทางนี้พี่น้องข้อยบ่อึดกิน บางคนเพิ่นว่าคือบ่เอาโลดยอดน้อยๆมัน บ่จ้ะพี่น้องเลือกเอาแต่ ให้หมู่เพิ่นยอดงามๆ ยอดบ่งามก็บ่เอาพี่น้อง มันหลาย ของฝรั่งตามธรรมชาติมันเกิดธรรมชาติของมันพี่น้อง บ่ซั่วอยู่ กิ่งไม้ เด็กน้อยมันขับรถ มาซ้อมฟุตบอล หัวเอิกหัวเอิก มื้อใดก็เก็บแต่ผักเสี้ยนให้เบิ่งเนาะผู้เพิ่นอยากเบิ่งพี่น้อง ใบผักส้มผักเสี้ยน เพิ่นอยากเบิ่ง ก็เฮ็ดคลิปตามธรรมดาที่หาได้พี่น้อง เบิ่ง ยอดงามๆ ซุมนี้บ่เอาพี่น้องมันน้อยอยู่ พี่น้อง หลายคือกัน น้อยๆหนึ่งอะโทษเด้อเวียนหัวเต็มอยู่พู้น มันบ่ค่อยต้นใหญ่พี่น้องฝนเราก็ตกใส่ สิหาเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆน้อยๆ เด็ดปลายมันโลดพี่น้องนี่ อึด นี่สิเอาแต่ยอดอ่อนๆบาดพี่น้องเพราะว่าเอาไปให้หมู่เลย ให้เพิ่นคั้นเลยพี่น้องอันผู้ที่ข้อยเด็ดยาวๆไปคือหมายถึงว่าบ่ให้มันเหี่ยว นี่เด็ดเอาแต่ยอดจั่งซี้มัน บ่ให้มันเหี่ยวจ้ะพี่น้อง อันนี้คือ เวลาส่งให้เขาเจ้านะในกล่องในหยัง อยากให้เพิ่นเห็นสดๆแหน่จักหน่อยเพิ่นไปเด็ดเอา ผู้ใดที่ เอาไปให้หมู่แถวนี้คือเอาแต่ ยอดแบบนี้มันพี่น้องยอดปลายๆมันโลด เขาเจ้าคั้นกินอ่อนๆ โอ๊ยห่วงหมู่ห่วงพวก เรื่องกินเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาล่ะอันใดพอหาให้กันกินได้ก็แบ่งกัน นี่ ยอดแบบนี้เลยจ้า สวยบ่อึดพี่น้อง เก็บแล้วก็สิปั่นเอาไปให้หมู่จ้า ปั่นไปให้หมู่ อยู่ในเมืองนี่ล่ะบ่ไกลดอก ผู้ลางคนว่าเพลินดีเดะว่าซั้น บ่เว้าดังปานใดเด้อพี่น้อง เน้นเก็บ ผู้เพิ่นอยากฟัง เก็บผักบุ้งนี่ก็สิคิดว่าสิเมือเด้อพี่น้อง เก็บไว้ผักเสี้ยนผู้เจ้าเบิ่ง หน่อไม้บ่ทันได้เกิดหลายพี่น้อง บ่ทันได้เกิดหน่อพอที่เอาได้ เดี๋ยวไปเก็บให้เบิ่งเด้อ เก็บเอาแต่ปลายปลายมันพี่น้อง งามคือหยังนี่ เอ้ยพี่น้องมาซื้อดอกงามงามเก็บเอาให้หนูอีกก่อน เมื่อวานก็เก็บอยู่ แต่ว่ามันงามตัวนี้ หาปีเอาตัว ปีเอาอัน อ้ายรถจักรยานข้อย พี่เอาตัวอันใบมันน่ะอ่อนๆพี่น้อง นี่งามคัก ไปลวกกินกับแจ่วเด้อ หมู่ข้อยแซ่บคือหยังหลายคนอยู่ เพิ่นอยู่ในเมืองพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยได้ผู้เฒ่าแหมเพิ่นย่างบ่ได้เพิ่นก็ ออกมายากพี่น้อง ไป ให้เพิ่นก่อนจักหน่อยเพิ่นไปกินอยู่ กินที่กินได้พี่น้องตามท้องไส้เรามึงแหน่งามคัก งามคักหาเก็บเอา สิเอาจักกำเอาพุ่นน่ะ วางไว้ก่อน พี่เองสิพี่น้องหาพี่เองสิ <laughs> ใบแบบนี้เด้อพี่น้องผักชีล้อมอะ ตอนข้อยอันเก็บน้อยๆนั่นมันบ่ทันได้ใบใหญ่พี่น้อง พี่เอาตัวมันอัน นี่ อันนี้ก็สิเริ่มแก่แล้วนี่อ่อนๆ แนมไปเห็นโลด สวยมาก ฝรั่งบางคนมันก็เอาไปกินอยู่เด้อพี่น้อง แล้วแต่พวกผู้เฒ่าเพิ่น ได้กำหนึ่งพี่น้อง งามคัก ได้กำหนึ่ง เก็บไว้อีกก่อนค่ะ งาม มันลมพี่น้อง บางคนเพิ่นว่าคือบ่ได้ยินเนาะ มันลมพี่น้อง ลมแฮงอีหลี ข้อยก็ถ่ายตามมีตามเกิดอุปกรณ์ข้อยพี่น้อง ข้อยก็ขอโทษ ข้อยก็บ่ได้มีอุปกรณ์เสริมหยังหลายพี่น้อง ข้อยก็มีแต่โทรศัพท์กับกล้องธรรมดา ได้เงินอันเดือนก่อนจั่งสิซื้ออัน <laughs> อุปกรณ์ถ่ายคลิปจั่งสิได้อัน เสียงบ่ได้รบกวนอิหยังปานใดพี่น้อง ก็รู้อยู่ว่ามันน่ะบ่แพงดอก แต่ว่าบางทีมันก็บ่มีเนาะพี่น้อง ภาระหน้าที่บ่คือกัน เอาพี่น้อง พอแล้วเด้อบาด ผักชีล้อมก็ได้ นี่พี่น้อง อยู่หลังโรงบาล หลังโรงบาลบ้านข้อยพุ้น เต็ม บ่อึดดอก สิเมือแล้วเด้อพี่น้องจ๋า บาดนี้ มื้ออื่นก็สิไปเก็บให้เบิ่งใหม่ เพราะว่าอีกอันผู้หนึ่งพี่น้อง มื้อนี้เอาไปให้อีกผู้หนึ่ง มันเอาไปหลายบ่ได้พี่น้อง มันหนัก <laughs> เฮ็ดธุระนำนั่นล่ะ ในเมืองก็เลยอันเก็บไปให้เพิ่น โอเคพี่น้อง ได้ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งพี่น้อง เนี่ย พอแล้ว สิเมือแล้วพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเบิ่ง หลายอยู่ เดี๋ยวฝนตกก็เกิดอีกพี่น้องอยู่นี่ ดอกฟันสิงโตพี่น้อง สิเก็บเอาจักหน่อย สิเก็บเป็นชา เฮ็ดเป็นน้ำผึ้งพี่น้อง น้ำผึ้ง อันนี้ที่มันแก่เป็นดอกแล้ว ที่ข้อยเว้าให้ฟังอะ ไปตากแดดไว้พี่น้อง ตากแดดให้อัน โทษพี่น้อง <laughs> อ่านก่อน มือเหลืองพุ้นเด้พี่น้อง เก็บหลายๆ ต้องใส่ถุงมือเด้อ ใส่ คันไผเก็บเอาหลายๆ ต้องใส่ถุงมือพี่น้อง อันนี้ดอกมันแก่พี่น้อง บางคนมันเอาไปแกงอ่อมแซ่บๆ ตั๊ว ผักสิแกงอ่อมไก่พี่น้อง หอมป่า นี่ หอมป่า กระเทียมป่า ผักชีล้อม แล้วก็อันผักกุ่มพี่น้อง อันนี้แล้วแล้ว แล้วสิเอาลงอันอ่อมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข้อยบ่มักกินแบบสุกปานใด ข้อยก็สิลวกกินกับป่นแหน่ ลวกผักถิ่มลงพี่น้อง สิคน ข้อยมักกินแบบอันพอลวกนะแม่พี่น้อง กินไผกินมันดอก แล้วแต่คนมัก ซิมเอาบาดนี้ นี่ แบบนี้แม่พี่น้อง โอ้ย โทษเด้อ ควัน ควัน นี่ แบบนี้แม่พี่น้อง เอาลวกๆ ไว้ผักสุกนะแม่พี่น้อง ไฟอ่อนๆ เอาขึ้นบาดนี้ พวกนั้น ส่ำนี้ล่ะ ซิมเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ตามใจชอบว่าอยากกินนั่น เอาคงข้าวคั่ว อันนี้แกงอ่อมพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว แล้วแล้วบาดนี้ ส่ำนี้ก็แซ่บอ่ะพี่น้องจ๋า